สวัสดีครับ ใครมาชัยนาทนะครับ แนะนำเลยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ ห้องพักสไตล์มินิมอลนะครับ คืนละ 750 บาท พร้อมที่จอดรถนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมภายในนะครับ นี่ฮะ ผมพักอยู่ห้อง 108 นะครับ ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย นาราพรีเมียมรีสอร์ทครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้ามาส่งของเนี่ย เราไม่ต้องเปิดประตูก็ได้ เราให้เขาวางแล้วเราเปิดกระจกได้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บนะฮะ ภายในจะออกสไตล์แบบมินิมอลเลยครับ นี่ฮะ เข้ามาภายในนะครับ เป็นสไตล์แบบมินิมอลฮะ มีเก้าอี้นะครับ หน้าต่างเราออกเป็นมินิมอลเราสามารถเลื่อนม่านปิดได้ครับ ที่นอน 5 ฟุตนะครับ ทีวีเนี่ยจะไม่ใช่Android TV นะครับ จะมีกล่อง นี่ฮะแอร์อยู่ตรงนี้ครับผม นะฮะนี่ตรงนี้นะฮะจะได้น้ำนะครับ น้ำกินได้นะฮะกาแฟไมโลโอวัลตินได้เลยนะครับ น้ำจะมีให้ 2 ขวดนะครับ มีกาน้ำร้อนมาถึงในโซนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำเปิดเข้ามานะครับ นี่เป็น rain shower แบบนี้เลยฮะนะครับ750 บาทครับนะฮะนี่อำเภอเมืองชัยนาทครับ แล้วช่องทางการติดต่อนะครับตัวนี้จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ ช่องทางการติดต่อเราจะติดต่อได้ที่ไหนเอ่ยนะครับ 0951651199 ครับ อันนี้เป็นไลน์นะครับของ ทางโรงแรมนะครับ นาราพรีเมียมรีสอร์ทครับนี่ฮะสามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ โอเคขอบคุณครับ